ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้จักพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เทพผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สินมีค่านำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ วันนี้ทางช่องเราก็เลยมีเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ วาระครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกรมธนารักษ์ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ครบรอบ แปดสิบแปด ปีกรมธนารักษ์ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาค่ะ ขนาด สามจุดสอง เซนติเมตร ตามความเชื่อเกี่ยวกับพระคลังนะคะ ว่ากันว่าเปรียบดั่งเทพผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สินมีค่า เป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณค่ะ เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การเคารพบูชา เพื่อให้ความเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นแก่ผู้ที่สักการะค่ะว่ากันว่าการกราบไหว้ขอพรจะพบความสำเร็จทางด้านเงินทอง จะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล มีเงินมีทองใช้ไม่ขาด ทรัพย์สมบัติอยู่ครบ อีกทั้งยังพอกพูน ร่ำรวย มั่งคั่งตลอดไปค่ะ ด้านหน้าของเหรียญนะคะจะเป็นรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เทวดาผู้ปกปักรักษาทรัพย์สินของประเทศ ในกรมพระคลังหลวงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะซึ่งถือว่าเป็นเทพทางด้านเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นเลข แปดแปด ซึ่งความหมายของเลข แปด เป็นเลขมงคลอันดับหนึ่งของจีนค่ะ เนื่องจากเลข แปด ไปพ้องเสียงกับคำว่า ฟาไฉ ซึ่งแปลว่า รวย และยังเป็นเครื่องหมายของ infinity ที่แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ คนจีนจึงเชื่อว่าเลข แปด มีความหมายว่า รวยไม่มีที่สิ้นสุด ความเจริญก้าวหน้า ความร่ำรวยเป็นสุดยอด อภินิหารความเชื่อเลขมงคลของคนจีน และคนเชื้อสายจีน มักจะชอบเลข แปด มากที่สุดค่ะ อันหมายถึง ดิน ธาตุดินหมายถึงที่อยู่อาศัย หวย หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจใหญ่ๆ แผ่นดิน เงินก้อนโต ความร่ำรวย โลกหมุนไม่รู้จบการเสี่ยงโชคและโชคลาภ มีธรรมชาติเป็นคน มีความสามารถรอบด้าน มีความสามารถเฉพาะทาง หรือความสามารถพิเศษค่ะ อย่างเช่น ในด้านกีฬา การแข่งขัน มีจิตตานุภาพสูง เข้มแข็ง มีความเฉลียวฉลาด สามารถชักจูงและโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อถือได้ มีความศรัทธาในตัวของตัวเอง แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง มีความคล่องตัวสูงค่ะ และวันนี้นะคะ ทางช่องเราก็มีบทสวดพระคลังในพระคลังมหาสมบัติมาฝากกันด้วยนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ มุนินทะ วทนพุชะ คัพภะ สัมภาวะสุนทรี ปานีนัง สลนังวานี ไมหัง ปิณยตังมะนัง และนี่ก็คือเรื่องราวของเหรียญพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกรมธนารักษ์ ที่บูชาแล้วจะเสริมความเป็นสิริมงคล มั่งคั่ง ร่ำรวยให้กับผู้ที่บูชา ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แอบกระซิบเบาๆนะคะว่าทางช่องเราก็มีเว็บไซต์ให้เช่าบูชาวัตถุมงคล ชื่อเว็บไซต์ amuletpura dot com ชื่อเดียวกันกับช่องเลยค่ะ ก็มีให้เช่าบูชากันนะคะ หรือจะทักไลน์หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เบอร์อยู่ด้านล่างของคลิปค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งซับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ